สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์รูปภาพ และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน เป็นรูปภาพที่แต่นั้นได้ยืนทำคอนเทนต์ แล้วทีนี้ ภาพนี้เป็นภาพที่บ่งบอกถึงว่า บริเวณบ้านของเต็นที่อยู่ด้านข้างของลานงูพญานาคและด้านหลังของกำแพง ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ที่ไม่พอเหลือที่จะ นำบ้านน็อกดาวน์เข้าไปไว้ หากจะนำเข้าต้องมีการทุบบริเวณลานพญานาคเข้าไป หรือข้ามเข้าไปทางด้านหลัง จากประเด็นนี้นั้นทางด้านของป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ถ้าจะมีบ้านน็อกดาวน์ของตาชาญมาลงจริงๆให้เตรียมตั้งกล้องได้เลยค่ะ จะมีคนรื้อรั้วฝั่งลานพญางูเขียว ที่ร้าวแล้วจะมีรถเครนยกบ้านบุกรุกเข้าไปตรงลานที่ห้ามเข้าเพื่อไปตั้งบ้านให้กับตาชาญผิดกฎหมายเต็มๆถ้าชัยพลทำให้มีการแจ้งความแล้วคดีที่รอลงอาญาก็จะเด้งขึ้นคุกทันตาเห็น ที่ต้องทำแบบนี้เพราะดูจุดที่ตั้งจะอยู่มุมหลังชิดลานพญานาคแต่ทางด้านหลังนั้นไม่มีที่มากพอที่จะตั้งรถยกบ้านข้ามรั้วเพราะชิดคลองแล้ว ดังนั้นทางเลือกมีสองทาง 1. ยกเลิกบ้านน็อกดาวน์ 2. บุกรุกลานพญานาค แตนเองเคยพูดไว้เองว่าชัยพลบอกว่าตั้งบ้านน็อกดาวน์อุปสรรคก็คือยกเข้าไปตั้ง มันเข้าถึงยากถึงอยากสร้างเองหรือให้ตาชาญไปปีนบันไดอยู่ชั้นบนกับหลานไปก่อน เพราะเหตุนี้โปซับน้ำตาตาชาญซื้อบ้านให้กับพ่อ ถึงถูกมองว่าคอนเทนต์หลอกขายของพอถึงเวลาก็บอกว่าทำไม่ได้เพราะอุปสรรคเรื่องการเข้าถึงที่ตั้งส่วนที่คนมาปรับที่ไว้ก็จะกลายเป็นยกกระท่อมไม้ไผ่มาตั้ง มาดูกันว่าจะมวยล้มต้มคนดูอีกไหม หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนใช้ทั้งหลายเตรียมตัวลงมือทำงานเลย ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ได้คนมาช่วยปรับที่ขนขยะทิ้งให้อีก ผมเห็นบาง YouTube ขึ้นหัวว่าบ้านน็อกดาวน์ วางหมากไว้ดีหาเงินไปได้อีก สมองของมนุษย์มีสองซีก ซีกหนึ่งใช้ในการวางแผนอีกซีกหนึ่งใช้ในการปฏิบัติถ้าบุคคลใด ลักษณะพิเศษนี้ติดตัวมาถ้าคิดชั่วทำชั่ว สังคมจะได้รับผลกระทบ แต่ถ้าเป็นคนดีสังคมจะมีแต่ความเจริญอยู่เย็นเป็นสุข ไว้ในบ้านมันสุดท้ายก็กลายเป็นของมันผัวเมียอยู่ดี หลอกลวงเงิน FC 100% ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า มันมีคอนเทนต์ทำนองจองบ้านแบบนี้หลายรอบแล้ว ท้ายสุดบอกกู้ไม่ผ่านดังนั้นจ้องโปอ้อนซื้อบ้านให้ลูกให้พ่อให้ดีๆสุดท้ายจะกลายเป็นขายของได้เยอะแต่ไม่ได้ซื้อเพราะกู้ไม่ผ่านดูรีอากับบ้านน็อกดาวน์ที่จะให้ลูกชิด ท้ายสุดก็ให้สร้างเองเพราะมีเจ้าเมืองนาคาขอแบ่งมา100,000เลยมีเงินไม่พอที่จะซื้อบ้านน็อกดาวน์ตามที่บอกไว้ในปู่ มีตังแต่ไม่ไปซื้อบ้านอยู่ที่อยู่นี่สร้างอะไรไปก็เท่านั้นไม่ใช่ที่ของตัวเอง แกจะอยาก ยากอะไรทุบรั้วและก็ทำใหม่ ไอ้จำเลยที่หนึ่งมันแอบไปไหนแน่ๆป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ไม่น่านะคะรถก็ยังอยู่ทั้งสองคันเลยเหมือนเก็บตัวเอาเคสอยู่ในบ้าน มันเงียบผิดปกติ ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่า อยากเดาว่าเก็บตัวทำพิธีปลุกเสกไสยเวท ทำอะไรก็ไม่เจริญขึ้นมาหรอกถ้ายังเป็นคนแบบนี้ มันโง่ตั้งแต่คิดสร้างศาลพระพรหมไว้ในบ้านแล้วแทนที่จะปรับพื้นที่ถมดินให้เสมอกันไปถึงด้านหลังที่เป็นเล้าไก่เดิมแล้วก็สร้างบ้านแบบน็อกดาวน์ให้ลูกๆได้อยู่กันเป็นสัดส่วนได้เหลือพื้นที่ที่จะสร้างบ้านได้อีกมีสัดส่วนลงตัว ควรจะเร่งทำคลองระบายน้ำให้ไหลไปลงคลองหลังบ้านแก้ปัญหาน้ำไหลนองเข้าท่วมบ้านเวลาน้ำฝนตก สมองพวยเถิกมันชอบคิดมักง่ายจึงไม่เคยคิดถึงผลที่จะตามมา ยกบ้านแตนกับผัวออกไปวางไว้ที่ถนนหลวงก่อนแล้วเอาบ้านน็อคดาวน์ของตามาลงแทนสิครับมันยากตรงไหนเนี่ย เรามาต่อกันที่บทกลของป้าบุหลันกันต่อนะคะ ตำนานวังวิสิตปฐมบทระเด่นเวนตะไล มาจะกล่าวบทไปถึงระเด่นเวนตะไลมะไลเถ เรื่องของวังวิสิตกะโลเก เท้าปองเป๋เกเรขาลูกอม ทำเป็นนิดสันดานระอาอาจ ชอบสบายมิเต็มบาทมะละอม เจอตำรวจตรวจจับตะลุมปุ่ม พอจวนตัวร้าวระบมจะคุกคุก ร้อนถึงนางปาสนมเอก เป็นเมียรองโดนเขกอีลุกฉุก ต้องรับกรรมแทนผัวไปติดคุก วงตระกูลจุ้มปุ๊กละอายนัก จึงเฉดหัวสองชั่วให้ร้างถิ่น ป๋องพาป่ามาหากินมาปักหลัก มาเป็นหนุ่มโรงงานสำราญนัก มาพำนักค้าลูกอมขนมม้า ทั้งลูกเต้าเสือสิงกระทิงเฮีย ช่วยกันเชียร์ ช่วยขายประดานา ทั้งออกดอกเงินกู้ไม่เชือนชาคณิษฐานางอ่อนเป็นต้นทุน เอาน้องพี่เสือสิงกระทิงเฮีย ช่วยทวงเบียโหดสัตว์สุดสะทุนเอาเปรียบคนเป็นสันดานผ่านสกุล พอเมาแล้วเหล่าสถุนกัดกันเอง ตระกูลชั่วเมามัวในวังบาปเหมือนถูกสาปชั่วชาติไอ้เฉาเฉง ก่อแต่บาปกาบแต่ผีคนดีเก่ง เป็นนักเลงตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก รอถึงวันกรรมมาบาปท้าโถม มันน่าสมน้ำมานาแจกมะเงก วังวิสิตติดป่วงตาเล็กเป็ก กรรมจะเสกให้มันล่มจมนรก โปรดติดตามทวิบทช้าๆนี้